อีกครั้ง กับโอกาสการลงทุนในประเทศที่จัดว่าเศรษฐกิจอยู่ในกลุ่มเติบโตของอาเซียน และการเป็นตลาดเป้าหมายของบริษัทชั้นนำระดับโลก อินโดนีเซียในวันนี้พร้อมต้อนรับผู้ลงทุนด้วยเศรษฐกิจที่กำลังพลิกโฉมอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาอยู่ในอันดับ top ห้าของโลก ตอกย้ำความน่าสนใจในการลงทุนในระยะยาว พลังผลักดันให้อินโดนีเซียเติบโตได้อีกไกลในระยะยาวประกอบด้วย การขยายฐานของประชากรวัยแรงงาน ระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบสี่ ปี ที่จะเติบโตอีกมาก ที่จะทำให้ความมั่งคั่งสูงขึ้น ส่งผลให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย โดยสัดส่วนการบริโภคและบริการต่างๆ ยังค่อนข้างต่ำ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มประเทศอื่น ๆ อุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เช่น นิกเกิล น้ำมันปาล์ม ดีบุก ถ่านหิน จึงเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ หรือ commodity รายใหญ่ของโลก รวมถึงนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการลงทุนจากต่างประเทศ เพื่อสร้าง value add ให้กับสินค้าส่งออก โดยมีบริษัทระดับโลกหลายแห่ง เช่น Tesla ให้ความสนใจในการเข้ามาตั้งฐานการผลิต บริษัทสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ระดับยูนิคอร์นที่กระจายอยู่ในหลายอุตสาหกรรม ซึ่งจะมีโอกาสเข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ จะเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับประเทศ พร้อมโอกาสกระจายการลงทุน และคว้าโอกาสให้พอร์ตเติบโตอย่างยั่งยืน เนื่องจากการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นอินโดนีเซีย มีความสัมพันธ์ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ เปิดประตูสู่โอกาสการลงทุนครั้งสำคัญในหุ้นอินโดนีเซีย ไปกับ Eastspring Indonesia Active Equity Fund หรือ ES-INDONESIA โดยลงทุนผ่านกองทุนหลักที่มีชื่อว่า Fidelity Fund Indonesia Fund Class Y ซึ่งกองทุนจะเน้นลงทุนในหุ้นของบริษัทที่จะจดทะเบียนหรือเกี่ยวข้องกับประเทศอินโดนีเซีย ด้วยกลยุทธ์ Bottom Up กระจายแยกตามรายอุตสาหกรรม และเน้นการลงทุนระยะยาว โดยกระบวนการคัดเลือกลงทุนหุ้นคำนึงถึงองค์ประกอบหลัก สี่ ด้าน Quality Franchises คุณภาพธุรกิจดีและงบดุลแข็งแกร่ง Improving Cyclicals ปัจจัยพื้นฐานดีขึ้นตามวัฏจักรธุรกิจ Emerging Disruptors มีโอกาส disrupt ธุรกิจอื่นและเติบโตสูง Yield Opportunity มีโอกาสในการจ่ายเงินปันผลและซื้อหุ้นคืน ตัวอย่างหุ้น Top สิบ Holdings Bank Mandiri Persero ธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองของอินโดนีเซีย ซึ่งธนาคารได้รับประโยชน์จากการเติบโตของจำนวนประชากร และการเข้าถึงสินเชื่อที่ยังอยู่ในระดับต่ำ United Tractor ผู้ผลิตและจำหน่ายรถแทรกเตอร์ เครน รถบรรทุก รวมถึงให้บริการครบวงจรที่เกี่ยวข้องกับการขุดเหมือง บริษัทได้รับผลบวกจากการฟื้นตัวของธุรกิจทำเหมือง จากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้น Indo Food Success ผู้ผลิตอาหารและเครื่องดื่มครบวงจร บริษัทมีส่วนแบ่งการตลาดสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในธุรกิจบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยมีการกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจที่ดี มีกระแสเงินสดแข็งแกร่ง และคาดการณ์การจ่ายปันผลสูง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Saratoga บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนในบริษัทอื่น มีโมเดลทางธุรกิจและ valuation ที่น่าสนใจ และมีการลงทุนใน unlisted securities ซึ่งมีโอกาสปลดล็อก valuation ได้ในอนาคต GoTo ผู้นำทางด้าน Digital Ecosystem ที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย บริษัทเป็นอันดับหนึ่งในธุรกิจ Ride Hailing และ Food Delivery ด้วยส่วนแบ่งการตลาด ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กองทุนเปิด Eastspring Indonesia Active Equity เป็นกองทุนที่ผนึกความน่าสนใจ สี่ ด้านของอินโดนีเซีย หนึ่ง จำนวนประชากรแรงงานในระดับสูง ส่งผลดีต่อการบริโภค และการเติบโตของเศรษฐกิจ สอง มีทรัพยากรการผลิตมาก ได้รับประโยชน์จาก supply chain disruption สาม มีการผสมผสานของบริษัทที่มีโมเดลการดำเนินกิจกรรมเศรษฐกิจทั้งแบบเก่าและใหม่ และ สี่ มีทีมผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนในตลาดหุ้นอินโดนีเซีย และมีการคัดเลือกหลักทรัพย์ให้พอร์ตลงทุน เปิดประตูสู่โอกาสการลงทุนครั้งสำคัญในหุ้นอินโดนีเซียไปกับ Eastspring Indonesia Active Equity Fund หรือ E S Indonesia หนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพแห่งการเติบโตของอาเซียน